มาแล้วครับ สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับของวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขามีชื่อว่าแอร์เคลื่อนที่นะครับ เป็นแอร์นะไม่ใช่ไอตัวพัดลมไอเย็นแล้ว ไม่ใช่พัดลมไอเย็น แต่ตัวนี้มันจะเป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบเคลื่อนที่พกพาไปได้สะดวก ตัวนี้นะครับจะให้ความเย็นเนี่ย ต่ำสุดเลยถึง 16 องศากันเลยทีเดียวนะโอ้นะครับ สามารถให้ความเย็นของทุกท่านได้เนี่ยภายใน 3 วิเท่านั้น ตัวนี้นะครับมีแรงลมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 12,000 BTU ก็ค่อนข้างที่จะให้ลมเนี่ยค่อนข้างแรงพอสมควรแรงพอสมควรนะครับ ซื้อ 1 เครื่อง ได้อะไรบ้าง 1 เป็นพัดลมได้ 2 เป็นเครื่องปรับอากาศ 3 สามารถลดความชื้นภายในบ้าน ให้กับทุกท่านได้ ตัวนี้นะครับรุ่น 1P เนี่ย กำลังความเย็นเนี่ยอยู่ที่ 1,500 วัตต์ ความ เย็นเยือกสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 16 องศา โอ้ 16 องศาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเย็นพอสมควรค่อนข้างหนาวเลยนะ ก็คือแอร์นี่แหละนะครับแอร์แต่มันเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่นะครับ ที่สำคัญตัวนี้เขาติดตั้งง่าย คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะกำแพง ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเครื่องเนี่ยไปอยู่ข้างบนเพดานหรือกำแพงบ้าน ตัวนี้เพียงแค่ตั้งพื้นครับ มันจะเหมือนกับพัดลมไอเย็นเลย เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ ตัวนี้เขามีท่อไอเสียให้เนี่ยมายาวอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ เป็นท่อไอเสียระบายความร้อน สามารถจับเวลาแบบอัจฉริยะได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เริ่มเปิดเริ่มปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับตัวนี้มีรีโมทคอนโทรลให้นะครับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 550 บาท สามารถระบายความร้อน ได้ดีนะครับ ได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับหน้าต่างทุกประเภทเลย คือไอ้ท่อไอเสียเนี่ยให้เอาไว้นอกบ้านนะครับ หรือนอกประตูอะไรประมาณนี้นะครับ เครื่อง 1P รุ่น 1P เนี่ยนะครับ ระบบความเร็วลมเนี่ยเป็นความเร็วลมคู่ มีรีโมทคอนโทรลให้ ลดความชื้นได้ด้วย ตั้งเวลาได้ 24 ชั่วโมง ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งขึ้นบ้านขึ้นกำแพงไม่ต้องอะไรครับ เพียงแค่คุณเข็นมาจอดเปิดเครื่องแค่นั้นเอง ไม่มีการระบายน้ำไม่ต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับนะ เป็น all in one ในตัวนะครับ โดยไม่มียูนิต ภายนอก ตัวนี้กำลังความเย็นก็อยู่ที่ 1,500 วัตต์ตามที่ได้บอกไปข้างต้นนะครับ ปริมาณอากาศหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ 250 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้ มาเรื่องขนาดกันบ้าง ขนาดของเขามีขนาดความสูงนะครับอยู่ที่ 68 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 33 เซนติเมตรและความลึกหรือความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 28 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมก็มองว่าคุ้ม ดีกว่าเราต้องไปทนร้อนค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าเกิดใครมีงบนะตัวนี้รับประกันอย่างยาวนานพอสมควรนะครับตัวนี้มันเป็นสินค้า จากทางร้านนะครับ Top Dressing นะครับ เป็นสินค้าจากทางร้าน Top Dressing นะครับตัวนี้ ก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ ขายไปแล้ว 12,000 เครื่อง นะครับ 12,000 เครื่องรีวิวอยู่ที่ 4.9 กันเลยทีเดียว 4.9 ดาวเกือบ 5 ดาวเต็มนะครับค่อนข้างที่จะดีแล้วค่อนข้างที่จะ confirm ได้ดีในระดับหนึ่ง ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางลิงก์การสั่งซื้อสินค้าเอาไว้ให้ใต้คลิป ชาวนักช้อปออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้เองหรือถ้าเกิดอยากจะสั่งกับทางเพจของนักช้อปออนไลน์ก็ ติดต่อมาที่ทางเพจนักช้อปออนไลน์หรือจะทักไลน์หาไลน์นักช้อปออนไลน์ก็ได้เช่นกัน ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อกับทางเรานะครับทักมาสอบถามก็ได้เดี๋ยวทางเราจะเป็นคนแนะนำให้นะครับในส่วนของตัวนี้ก็ มาแนะนำเนาะเพราะหลายคนสอบถามมาเยอะเหมือนกันนะว่า นอกจากไอ้ตัวพัดลมไอเย็นเนี่ยมันจะมีตัวนี้ไหมก็มีนะครับนะก็มีนะครับเป็นแอร์เคลื่อนที่เลยทีเดียวนะครับให้ความเย็นค่อนข้างที่จะรวดเร็วลดความร้อนได้ทันทีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะลองติดต่อก่อนดูนะครับ โอเคนะครับสินค้าน่าสนใจของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในวิดีโอถัดไปถ้าเกิดมีสินค้าตัวใหม่ตัวอะไรอย่างไงหรือกำลังเป็นเทรนด์น่าสนใจเดี๋ยวจะรีบนำมารีวิวมาแนะนำให้กับชาวนักช้อปออนไลน์พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกท่านทันทีนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงมีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับผม